สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ไม่เคยเห็นมาก่อนสล็อตก็ตึงแฟนหงส์แดงครับ ร่วมฉลองแชมป์สุดคลั่ง อาร์เนอร์สล็อตให้คนลิเวอร์พูลครับยอมรับว่าประสบการณ์ในการมีส่วนร่วมในขบวนพาเหรดฉลองถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกกับพลพรรคหงส์แดง ต่อหน้าบรรดาเหล่า The Kop นับแสนคนทั่วเมอร์ซีไซด์เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญ และน่าเหลือเชื่อที่สุดในเส้นทางอาชีพของตัวเอง เทรนเนอร์ชาวดัตช์ในวัย 46 ปีนะครับได้อยู่บนรถบัสแห่ฉลองพร้อมกับเหล่าบรรดานักเตะผู้บริหารและทีมงานสตาฟโค้ช เคลื่อนขบวนไปรอบเมืองลิเวอร์พูลผ่านบรรยากาศที่เต็มเปี่ยมไปด้วยมนต์เสน่ห์และแฟนบอลเฉลิมฉลองกันอย่างบ้าคลั่งเต็มริมสองฝั่งถนน ในระหว่างอยู่บนรถบัสพิธีกรจาก LFC TV ก็ถามสล็อตว่าประสบการณ์ในวันนี้ถือว่าอยู่ในจุดไหนเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเวลาสำคัญอื่นๆที่เขาเคยสัมผัสตลอดอาชีพ เจ้าตัวก็ตอบว่าตอบได้ไม่ยากเลยนี่เป็นช่วงเวลาที่ใหญ่ที่สุดในอาชีพของผมมันเกินความคาดหมายความคาดหวังของคุณไปมากๆอาจจะเป็นสิ่งที่คุณเคยฝันถึงมันเป็นประสบการณ์ที่เหลือเชื่อมากจริงๆ คุณไม่มีทางจินตนาการได้เลยว่าจะเห็นอะไรแบบนี้แน่นอนผมเคยคว้าแชมป์มาแล้วบ้าง มันทั้งสวยงามและน่าประทับใจแต่กับที่นี่มันเกินกว่าจะเปรียบเทียบกับที่อื่นๆได้ มันเป็นสิ่งที่เกินความฝันของผม ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ ทุกช่วงวัยล้วนแล้วแต่อยู่ที่นี่เพียงแค่มองตาของพวกเขาทุกอย่างก็ชัดเจนไม่มีคำพูดใดๆที่จำเป็นอีกแล้วเพราะนี่คือความรู้สึกที่แท้จริงกุนซือลิเวอร์พูลกล่าวทิ้งท้าย สำหรับลิเวอร์พูลนะครับภายใต้การนำทัพของสล็อตที่เข้ามาคุมทีมต่อจากเจอร์เก้นคล็อปในซีซั่นแรกก็คว้าแชมป์ได้ก่อนจบฤดูกาล4 นัดและเริ่มดำเนินการปรับปรุงขุมกำลังให้แข็งแกร่งสำหรับการป้องกันแชมป์ในปีหน้าในทันทีนะครับ ขณะเดียวกันหากไม่มีอะไรผิดพลาด3 คนที่จะคว้าตัวมาร่วมทัพอย่างแน่นอนก็คือเจมี่ฟิมปงฟลอเรียนเวียส มิลอสเคอร์เกส ก็จะเป็นผู้เล่น3 คนผู้เล่นใหม่ของลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้นะฮะจวดอีหลี ลิเวอร์พูล FC จากจิตวิญญาณแห่งเมืองกรรมกรสู่บัลลังก์ราชาลูกหนังโลกลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับไม่ใช่แค่สโมสรฟุตบอลแต่คือสถาบันระดับโลกที่ถักทอด้วยประวัติศาสตร์อันรุ่งโรจน์และแรงศรัทธาอันท่วมท้นของแฟนบอลจากจุดเริ่มต้นในปี 1892 ณ สนามแอนฟิลด์ในเมืองลิเวอร์พูล ศูนย์กลางของชนชั้นแรงงานสโมสรแห่งนี้ได้เติบโตจนกลายเป็นยักษ์ใหญ่แห่งวงการลูกหนัง กวาดแชมป์รายการสำคัญทั้งในประเทศและยุโรปครองใจผู้คนนับล้านทั่วโลก และบทเพลง You Will Never Walk Alone ได้กลายเป็นมากกว่าเพลงเชียร์แต่มันคือจิตวิญญาณที่หล่อหลอมหล่อรวม The Kop ทั่วโลกให้เป็นหนึ่งเดียวตำนานของหงส์แดงเริ่มต้นจากการตัดสินใจอันกล้าหาญที่นำไปสู่การก่อตั้งสโมสรแห่งใหม่ณแอนฟิลด์แม้จะเผชิญกับความท้าทายในช่วงแรกแต่จิตวิญญาณนักสู้และความผูกพันกับผู้คนในเมืองท่าแห่งนี้ได้ผลักดันให้ลิเวอร์พูลก้าวสู่ความยิ่งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเกิดขึ้นในปี 1959 เมื่อบิลแชงลี่บุรุษผู้มีวิสัยทัศน์ก้าวเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีม เขาได้ปฏิวัติสโมสรปลุกปั้นทีมด้วยปรัชญาการเล่นเป็นทีมและฟุตบอลที่น่าตื่นตาตื่นใจพาทีมคว้าแชมป์ลีกมากมายและกรุยทางสู่ความสำเร็จในเวทียุโรปวางรากฐานให้ลิเวอร์พูลกลายเป็นชื่อที่ทุกคนต้องยำเกรง มนต์ขลังของลิเวอร์พูลจะสมบูรณ์ไม่ได้หากขาดแอนฟิลด์ป้อมปราการอันศักดิ์สิทธิ์และเสียงเชียร์ดังกึกก้องของเหล่า The Kop หลังจากอัฒจันทร์การขับขาน You Will Never Walk Alone อย่างพร้อมเพรียงกันคือปัจจัยสำคัญที่ข่มขวัญคู่ต่อสู้และเป็นแรงผลักดันให้นักเตะสู้สุดใจจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ของลิเวอร์พูลถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลยุโรป โดยเฉพาะอย่างยิ่งปาฏิหาริย์แห่งอิสตันบูลในปี 2005 ที่พลิกนรกคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความทรหดและความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ สู่ยุคปัจจุบันเจอร์เก้นคล็อปได้เข้ามาสานต่อความยิ่งใหญ่พาทีมกลับมาพังงาดอีกครั้งด้วยสไตล์การเล่นฟุตบอลเฮฟวี่เมทัลที่รวดเร็วดุดันและเต็มเปี่ยมด้วยพลังคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกที่รอคอยและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยที่ 6 สโมสรได้ขยายฐานแฟนคลับไปทั่วโลกผสมผสานประวัติศาสตร์อันยาวนานเข้ากับแนวคิดสมัยใหม่และการลงทุนในอนาคตทำให้ลิเวอร์พูล FC ไม่เพียงแต่เป็นสโมสรฟุตบอลแต่ยังเป็นลักษณะแห่งความเป็นเลิศความมุ่งมั่นและพลังศรัทธาที่ไม่มีวันเดินเดียวดายอย่างแท้จริงและตอนนี้คนที่มาสานต่ออย่างอาร์เนอร์ สล็อตก็ทำให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จและตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังก้าวเข้าสู่ความยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง แชมป์ลีกก็ต้องขายบ้างริชาร์ดฮิลผอ.หงแดงเตรียมปล่อยควอนซาระดมทุน 35 ล้านยูโรเพื่อลากแข้งใหม่เขย่าตลาด เคลียร์งบเพื่อเป้าหมายยักษ์ จำเป็นจะต้องขายผู้เล่นบางรายออกไปก่อนเพื่อระดมทุนล่าตัวฟลอเรนเวียตแบ็กซ้ายใหม่และกองหน้าเบอร์ 9 แม้จะเพิ่งประกาศคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครอบครองได้อย่างยิ่งใหญ่ภายใต้การคุมทัพปีแรกของอาร์เนอร์สล็อตแต่ดูเหมือนว่าตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ของหงส์แดงลิเวอร์พูลจะยังคงร้อนระอุและเต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวที่น่าจับตามอง มีรายงานหนาหูว่าริชาร์ดฮิลผู้ในการกีฬาคนใหม่ของสโมสรกำลังเตรียมปฏิบัติการเคลียร์บัญชีครั้งสำคัญเพื่อเปิดทางและระดมทุนสำหรับการเสริมทัพนักเตะระดับโลกเข้ามาสู่ทีมไม่ว่าจะเป็นเพลย์เมเกอร์อัจฉริยะอย่างฟลอเรนเบียสแบ็กซ้ายคนใหม่อย่าง มิลัดเคอร์เกตหรือยอดดาวยิงหมายเลข 9 ที่แฟนบอลรอคอย เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่ากลุ่มทุน FSG เจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลมีนโยบายการบริหารเงินที่ค่อนข้างรัดกุมและไม่นิยมการทุ่มเงินอย่างบ้าคลั่งดังนั้นก่อนที่จะมีการสัญญานักเตะค่าตัวแพงจึงจำเป็นจะต้องมีการขายผู้เล่นบางรายในทีมชุดปัจจุบันออกไปเพื่อสร้างสมดุล นอกจากชื่อของดาวยิงอย่างดาร์วิน นูเญซหรือดิโกโจธาที่อาจจะถูกพิจารณาปล่อยตัวหากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมในแผนแนวรับก็มีแนวโน้มที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเช่นกัน โดยผู้เล่นที่ถูกจับตามองว่ามีโอกาสสูงที่จะถูกปล่อยออกจากตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กในช่วงเทอมนี้คือจาเรลคอนซาแบ็กหลังดาวรุ่งในวัย 22 ปีแม้จะเคยได้โอกาสออกสตาร์ทในทีม 11 ตัวจริงชุดแรกของอาร์เนอร์สล็อตและเพิ่งได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ไปแต่หลังจากนั้นสถานการณ์ของเจ้าตัวกลับไม่เป็นไปตามแผนเมื่อไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมได้อย่างถาวรท่ามกลางการแข่งขันที่สูงลิ่วจากเวอร์จิล ฟันไดค์และอิบราฮิมา โกนาเต้พร้อมกับโจโกเมสทำให้ริชาร์ดฮิวอาจเลือกที่จะปล่อยตัวคอนซาเพื่อเปิดพื้นที่ทางการเงินรายงานจากคอร์ดออฟไซด์ระบุว่าปัจจุบันคอนซากำลังได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากหลายสโมสรทั้งในพรีเมียร์ลีกและบุนเดสลีกาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนอตติงแฮมฟอเรสต์โบรุสเซียดอร์ทมุนด์และเบอร์เลเวอร์คูเซ่นที่ถูกระบุว่ากำลังมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในกระบวนการการย้ายทีมนอกจากนี้ยังมีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเบรนท์ฟอร์ด FC บอร์นมัธและเอเวอร์ตันที่ปรากฏชื่อเป็นจุดหมายปลายทางที่เป็นไปได้ มีรายงานเพิ่มเติมว่าคอนซาเองก็พร้อมที่จะพิจารณาย้ายออกจากสโมสรที่ปลูกปั้นเข้ามาเนื่องจากต้องการโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอมากกว่าที่เป็นอยู่โดยในฤดูกาลที่ผ่านมาได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีก 4 นัดจากการลงเล่นทั้งหมด 13 เกมโดยคาดการณ์ว่าลิเวอร์พูลตั้งเป้าที่จะขายคอนซาในราคาประมาณ 30-35 ล้านยูโรเพื่อนำเงินดังกล่าวมาสมทบทุนในการเซ็นสัญญานักเตะใหม่แม้ว่าคอนซาจะมีสัญญากับทีมจนถึงปี 2029 ซึ่งทำให้หงส์แดงอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบในการต่อรองค่าตัว ต้องจับตามองกันอย่างใกล้ชิดว่าริชาร์ดฮิวจะบริหารจัดการเคลียร์งบเพื่อล่าเป้าหมายระดับท็อปเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับลิเวอร์พูลได้สำเร็จตามแผนหรือไม่แต่ที่แน่ๆตลาดซัมเมอร์นี้ของหงส์แดงจะมีเรื่องราวให้ลุ้นระทึกและติดตามกันอีกเพียบอย่างแน่นอนนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ 27 พฤษภาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ